ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับก็ด้านหลังผมนี่เป็นประตู ด้านทิศตะวันออกนะครับด้านหน้าที่ผมยืนอยู่นี่ที่กล้องอยู่นี่นะครับเป็น อำเภอแปลงยาวนะครับตรงที่ผมยืนนี่อำเภอบางคล้านะครับก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องหนูนะครับมาดูนะครับว่า พื้นที่ที่มันรกๆบ้างหรือว่ามันไม่ค่อยเตียนเนาะหนูก็จะมาถากต้นปาล์ม FC มาดูเนาะนะครับ ไอ้มดแดงก็มาครับผมอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูเนาะว่า เนี่ยครับความรกของมันอยู่แค่นี้เนาะแต่ว่าด้านเนี้ยมันเป็นป่าแต่เป็นบ้านคนนะครับด้านนู้นเป็นบ้านคนนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นป่าเนาะแล้วผมก็ฉีดยาหญ้าไว้ ตายบ้างไม่ตายบ้างก็ประมาณนี้เนี่ยนะครับฉีดยาหญ้าไว้เนาะแล้วก็ ไอ้หนูตัวเนี้ยนะครับมัน ผมมาส่องหลายทีแล้วก็ไม่เจอนะกลางคืนก็มา5 ทุ่มทีเที่ยงคืนทีก็ไม่เจอนะครับบางครั้งก็มาตี 3ทีก็ไม่เจอเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวจับได้ผมจะเอามาโชว์ FC ทุกท่านนะครับว่าหนูพุกตัวนี้ตัวใหญ่ไหมเนาะ เมื่อคืนนี้ผมมาดู2รอบนะครับ3 ทุ่มกับ5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนเนี่ย ผมมา2รอบนะไม่เจอให้ FC ดูเนาะ อ่ะเนี่ยนะครับ เขา ตรงนี้มันเป็นทางมาเนาะมันเขาจะถากของเขาเอาไว้เนาะอันนี้คือ ปาล์ม2 ปีนะครับยังไม่2 ปีดีนะประมาณ2 ปีได้นะครับแต่ว่า อ่ะมาดูหนูเนี่ยนะครับเขา เนี่ยเรากินเมื่อคืนนี่เนาะเนี่ย รอยเขาถากนะครับดูเนี่ยเนาะเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เขาถากเตียนเลยเนาะ ก็เขามากินนะครับกินไอ ทางใบอันนี้เนี่ยเนาะทางใบอันนี้นี่ แต่ลูกเขาไม่กินนะครับ FC ดูลูกเนาะเนี่ยลูกเขาไม่กินเนาะเนี่ย อันนี้ยูนิวานิชนะครับนี่ลูกเขาก็ไม่กินเนาะ อันเนี้ย รอยเนี่ย FC ดูนะเนี่ยรอยเขากัดนะครับเนาะกัดนิดเดียวแต่ว่าเขาไม่กินเนาะเนี่ย รอย กัดดอกตัวผู้อย่างงี้เนาะเนี่ยรอยเขากัดเล่นเนาะกัดอาจจะกัดกินก็ได้เนาะเนี่ยรอย นี่นะครับ เนี่ย ไม่มีขี้เนาะตรงนี้ไม่มีขี้หนูนะครับ ก็ตรงเนี้ยก็มีลูกนะเนี่ยนะครับลูกปาล์มเนาะ เขาก็ไม่กินเนาะนะครับลูกปาล์มเขาอาจ จะมาเหยียบเล่นแต่เขาไม่กินนะครับเนี่ยดู FC ดูเนาะเนี่ยนะครับ ที่โคนต้นปาล์มเนี่ยเนาะลูกมีลูกเนี่ยเขาก็ไม่กินนะครับ คือไอ้ปาล์มนี่ก็มีลูกเร็วเกินนะครับคือปลูกแค่2 ปีมันมีลูกแล้วนะครับ FC ดูหน่อยเนาะเนี่ยอันนี้คือยูนิวานิชนะครับเนี่ยเนาะเนี่ยเป็นมัดๆอย่างเงี้ย เนี่ย วันนี้ผมจะมาถากตรงนี้ให้เตียนนะครับคือทำให้เตียนแล้วก็ จะไม่ให้เขามากินเนาะนะครับมาดูต้นที่เขากินต้นแรกเลยที่ทำไว้แล้ว มันไม่มากินนะครับ FC ดูเนาะนะครับ ไปกับผมเลยนะครับคือ ก็จะเป็นต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ นะครับคือพอผมทำให้เตียนแล้วนะครับเนี่ยนะคือ เนี่ยนะครับหญ้าตะกอนเนี่ยหญ้ากองนี้นะครับเนี่ยเนาะ ที่มันรกๆเนี่ยนะครับผมก็ ขุดออกแล้วทำให้เตียนพอเตียนแล้วมันก็ไม่มากินเนาะมาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับคือต้นนี้แหละ ที่เขากินต้นแรกเนาะแล้วก็ พอผมทำให้เตียนแล้วเขาก็ไม่มากินอีกเลยเนาะเนี่ยตรงเนี้ยคือเตียนแล้วนะครับเตียนแล้วเนี่ยตรงเนี้ย พอเตียนแล้วเขาก็ไม่มากินเนาะนะครับแต่ว่า เขาก็กัดต้นเอาไว้นะครับ เนี่ยให้ FC ดูเนาะเนี่ย ยางมันมียางออกมาเนาะยางเขาจะมารักษาตัวเขาเนาะเนี่ย รักษาต้นเขาเนี่ยยาง เนี่ยมันจะมียางออกมานะครับคือ ถูกหนูกัดนะครับเนี่ยเป็นยางๆเนาะ ก็ผมก็เอาไม้วางไว้อย่างนี้แล้วก็ทำให้เตียนแล้วมันก็ไม่มานะ ไอ้มะพร้าวเขาก็ไม่กัดนะครับดู FC ดูเนาะมะพร้าวเนี่ยนะครับ เขาไม่กัดนะครับแต่ว่าเขาเลือกที่จะมากัดโคนต้นปาล์มเนาะต้นปาล์มน่าจะอร่อยกว่านะครับ ไปดูอีก 2-3 ต้นเลยเนาะมันก็กัดไปทั่วไปนะครับมันแห่น เล่นอย่างเงี้ยไปทั่วไปเนาะนะครับ ก็มาดู ทางนี้บ้างนะครับต้นนี้ เขาไม่แห่นนะครับนี่ต้นนี้ ก็รกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่แห่นเนาะไม่เห็นรอยแห่นนะครับอาจมีรอยวิ่งผ่านแต่ว่า เขาไม่แห่นนะครับเดี๋ยวผมจะต้องถากให้เตียนเนาะนะครับ ก็มีผ่าต้นขนุนมานะครับเนี่ย ขนุนผมน่าจะได้กินสัก3 ลูกเนาะ FC เนาะมี1 ลูกนะครับลูกนั้นนะครับ1 ลูกเนาะ กับ2 ลูก3 ลูกนี้นะครับน่าจะได้กิน3 ลูกครับมันมีอยู่6 ลูกเนาะแต่หล่นไปเหลือแค่3 ลูกนะครับ มาต้นนี้นะครับ ต้นนี้เขากัดไหมมาดูกันเนาะนะครับ เนี่ยให้ FC ดูเนาะเนี่ย เขาแห่นเอาไว้นะครับอันนี้รอยเมื่อคืนนะครับเนี่ยอันนี้รอยเมื่อคืนเนาะเนี่ยนะครับ อันนี้รอยเมื่อวานนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย อันนี้รอยเมื่อวานนี้นะครับปลามันเริ่มออกดอกนั่นนะครับ คือ ไอ้หนูตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวเดียวนะครับน่าจะเป็นตัวใหญ่เนาะ ก็ เฉพาะต้นเนี้ยเขาแห่นไว้3 จุดนะครับด้านนู้นสองเนาะแล้วอันนี้ก็เป็นเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ย FC ดูเนาะเนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนเนาะแล้วก็อันนั้นเป็นดอกตัวผู้นะครับอันนี้คือยูนิวานิชนะครับก็ เขาเริ่มมีดอก เขาเริ่มติดลูกแล้วเนาะนะครับ มา ถึง บ่อเลี้ยงปลาบ้างนะครับ FC ทุกท่านนะครับมาดู เพื่อนๆบ้านนะครับลูกนี้เขาให้เช่าเนาะแล้วก็คนที่เช่าเนี่ยเขาเลี้ยงปลานะครับมาดู ให้ FC ดูเนาะนี่คือ รถเอามาทิ้งใหม่ๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูเนาะนี่คือ อาหารปลาที่แถวบ้านผมเขาเลี้ยงกันนะครับ มีกากน้ำปลานะครับขี้ไก่ขี้หมู แล้วก็หนังต้มนะครับแล้วก็หนังเนาะนะครับแล้วก็ เนี่ยครับ 3-4 อย่างเนี่ยที่บ้านผมที่เขาเลี้ยงกันเนาะเลี้ยงปลาเนาะก็ถ้าจะให้ลำอย่างเดียวมันไม่ไหวนะครับ FC ทุกท่านเขาหยุดเลี้ยงก่อนจะขายสัก2 เดือนหรือเดือนหนึ่งนะครับเขามาให้ลำเนาะ เนี่ยนะครับ ขี้ไก่กับขี้หมูก็ไม่ต่างกันที่บ้านผมมาดูใกล้ๆกันเลยเนาะ เนี่ย FC ดูเนาะเนี่ย เพิ่งเอามาทิ้งวันนี้นะครับตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นเนาะเนี่ยอันนี้คือขี้ไก่นะครับเนี่ย นี่คือขี้ไก่เลยนะครับ เนี่ย นี่เป็นบ่อปลานะครับ บ่อเนี่ย20 ไร่น่าจะ20 ไร่ได้นะครับลูกนี้18 ไร่20 ไร่เนาะ นะครับนี่คืออาหารปลาที่เลี้ยงกันเนาะที่ผมไปถ่ายรีวิวหรือว่า ทำคอนเทนต์นะครับก็คือนี่แหละครับคืออาหารปลาเนาะนะครับ มาดูปาล์มต้นต่อไปเลยนี่นะครับก็ อันนี้ กัดเมื่อคืนวานนี้นะครับหนูเนาะเนี่ยนะครับต้นนี้ นี่ก็อยู่นี่วันนี้เป็นกันนะครับเขาเลือกแทะเฉพาะต้นปาล์มเนาะ เขาไม่กินต้นมะพร้าวนะครับ FC ดูเนาะเนี่ย มะพร้าวเขาไม่กินนะครับแต่วันนี้ผมจะมาถากให้เตียนเนาะ ไอ้หนูตัวนี้ทำจับได้เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปนะครับว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะเดี๋ยวก็ต้องเจอนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเจอ ปราบใดที่เขาอยู่ที่แถวนี้เนี่ยรอยเขาเดินนะครับ มะพร้าวต้นนี้เขาไม่ทำอะไรนะครับเขาไม่ได้กินเนาะเขาอาจจะเดินผ่านนะครับแล้วก็ มาดูเนี่ยนะครับรอยเขาแห่นเอาไว้เนาะเนี่ย เขาแห่นเอาไว้ อันนี้ก็ปาล์ม2 ปีเช่นกันนะครับ แต่เป็นบางต้นบางต้นนี่มันมีลูกเลยนะครับปาล์มนี่ห้ามไม่ฟังนะครับ ด้านนี้ นะครับต้นนี้ก็เนี่ย2 ที่เนาะอันเนี้ยเมื่อคืนนี้นะครับ FC ดูเนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ผมก็มาดู2 รอบนะครับ3 ทุ่มกับประมาณสักเที่ยงคืนมาดูไม่เจออะไรเขาไม่เจอหนูเนาะ เห็นตัวอะไรเขากัดครับแต่ไม่เห็นตัวนะครับ อาจจะอยู่ในป่านี้ก็เป็นไปได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะไอ้หนูเนี่ยนะครับ มาดูต้นนี้ต่อเลยนะครับ ต้นนี้ก็ ดูครับเขาจะกินไหม เดี๋ยวต้นนี้ดูก่อนเนาะ ต้นนี้ไม่เห็นแทะนะครับต้นนี้ไม่เห็นแทะอาจจะแทะด้านนอกไปดูก่อนเนาะ แทะด้านนี้นะครับ FC ดูหน่อยเนาะ เนี่ยแทะด้านนี้นี่นะครับ เนี่ยแทะด้านนี้เจอขี้เขาแล้ว เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูเนาะ นี่นะครับ ตัวเขาแค่เนี้ยเนี่ยขี้เขาเนาะตัวแค่เนี้ย นี่ครับนี่รอยแทะเมื่อคืนครับเนี่ยเนาะแทะเมื่อคืนนะครับ ก็ ไอ้หนูตัวเนี้ย เดี๋ยวต้องเจอสักวันจะได้เนาะนะครับ ก็มา เรื่อยๆนะครับต้นนี้3 ปีนะครับ ไอ้เขากินลูกอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับ FC ท่านนะเพราะว่าผมจะไม่ได้เอาลูกมันเนี่ยนะครับ FC ดูเนาะเนี่ย อันนี้ก็แทะเมื่อคืนนะครับ แทะเมื่อคืนเนี่ยเนาะ มันก็จะมีลูกประมาณนี้เนี่ย ไอ้ ปาล์มที่ผมปลูกก็น้ำก็อยู่ห่างแค่ประมาณคืบเดียวนะหรือฟุตเดียวนะครับเนี่ยน้ำเนาะ ที่บ้านผมมันประมาณนี้เลยนะครับถ้า ผมไปอยู่ที่บ้านเกิดผมนะครับบ้านเกิดผมอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับ หรือกบินเนาะผมยังไม่รู้นะครับว่าผมจะทำอาชีพอะไรนะครับ ก็ถ้าผมไปอยู่สระแก้วหรืออยู่กบินเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับว่าผมจะทำอาชีพอะไรเนาะถ้า พื้นที่มันแห้งแล้งเหมือนภาคอีสานบ้านพี่น้องบ้านเรานะครับมันไม่รู้จะทำอาชีพอะไรแต่ว่าที่แปดริ้วเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์นะครับก็คือหนึ่งใน อำเภอบางคล้าเนี่ยหนึ่ง ในประเทศไทยนะครับที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แบบประมาณนั้นเลยนะครับมาดูต้นต่อไปเลยเนาะ ก็มะพร้าวเขาไม่กินนะครับ FC ทุกท่าน ต้นนี้เดี๋ยวมาดูเนาะว่าต้นนี้เขาจะแทะไหม มะพร้าวเนี่ยเขาไม่แทะนะครับรู้แล้วครับมะพร้าวเขาไม่แทะนะครับ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเขาแทะไหมเนาะ ไอ้หนูนี่มันจะมาถากเล่นนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่กินแต่ว่าเดี๋ยว ต้องมาทำให้เตียนนะครับอย่างต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันกินลูกมันไม่ทำไมแล้วนะครับเนี่ย แต่มันจะชอบกัดถากโคนนะครับถากโคนต้นเล็กๆเนาะ ต้นเล็กมันชอบถากโคน ดูหมาไอ้มดแดง เฮ้ย พอยัง เออ นั่นพอยังนั่น มดแดงก็ฝนก็ปล่อยๆนะครับมาดูต้นนี้ เนี่ยครับ FC ให้ดูเนาะว่า นี่ เขาแทะเนาะเขาแทะแล้วก็ไอ้ปาล์มบ้านผมนี่มันมีแต่ลูกนะครับ FC ท่านผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยที่ให้มีลูกนะครับผมใส่ปุ๋ยเฉพาะปาล์มเล็กเนาะอันเนี้ยนะครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ประมาณ2 ปีครึ่งเข้า3 ปีนะครับคือส่วนใหญ่มันมีแต่ลูกนะครับปาล์มบ้านผมเนาะนะครับ อันนี้ ก็อยู่ริมน้ำนะครับมะพร้าวเนาะก็ด้วงกินก็ยอดปกติยอดหักพับอย่างนี้นะครับก็เริ่มแตกออกมาเนาะนะครับ ก็มะพร้าวดูแล้วนี่ไม่น่าจะรอดนะครับ2 ปีนี่มะพร้าวผมตายเกือบ 15 ต้นแล้วนะครับนี่มาดูต้นนี้เนาะ ให้ FC มาดูต้นนี้เนี่ย คือไอ้ลูกอย่างเงี้ยแทะกินผมไม่ว่าอะไรนะครับเนี่ยเนาะเนี่ยหนูพุกเนี่ยเนาะเนี่ย ก็มีขี้ด้วยนะจะเป็นตัวเดียวกันนะ FC เห็นไหมนะเนาะกระดำดำนะ เนี่ยก็รอยแทะกินเมื่อคืนนะครับไม่รู้มันมาตอนไหนเนาะเนี่ยนะครับ FC ดูเนี่ย นะครับคือ ตอนเนี้ยเขากินพุนเลยเนาะให้ดูเนาะเนี่ย มันไอ้ปาล์มบ้านผมเนี่ยปลูกเนี่ยมันเผลอไม่ได้กันนะครับ FC ทุกท่านมันมีแต่ลูกเนาะเนี่ย ปาล์มไอ้3 ปี 4 ปีหรือว่า2 ปีเนี่ยมันเริ่มติดลูกแล้วติดลูกจริงจังด้วยนะครับ FC ดูเนาะเนี่ยอันเนี้ยสุกตัดขายได้เนาะแต่ว่าพอให้หนูมันกินไปก่อน นะครับเพราะตรงเนี้ยมัน อยู่ใกล้ๆหนูเนาะเพราะว่าด้านนู้นมันเป็นป่านะครับ FC ดูมันเป็นป่านะครับ แต่มันมีร่องน้ำผ่านก็จริงนะครับ ก็จะ มาจบที่ตรงนี้นะครับก็เนี่ย ก็บ้านผมก็เป็นแบบนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับก็คือ ด้วยความที่มัน ก็บอกว่าอุดมสมบูรณ์ก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าผมไปอยู่บ้านนอกหรือว่าอยู่ที่อำเภอกบินหรือว่าอยู่จังหวัดสระแก้วที่ไม่อยู่จังหวัดสระแก้วนะครับกำลังทำพท.5อยู่นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าผมจะทำอาชีพอะไรนะครับ ผมยังนึกไม่ออกนะครับว่าผมมาอยู่บ้านผมจะทำอาชีพอะไรเนาะแต่ว่าที่บ้านผมจะปลูกปาล์มไว้เช่นกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะทำให้มีลูกได้ไหมผมยังไม่รู้นะครับ แต่ตรงเนี้ยปลูกแล้วมันมีลูกเองมันนะครับ มัน ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ผมไม่ได้ตั้งใจใส่ปุ๋ยให้มันมีลูกนะครับ FC ท่านแต่มันมีลูกมันเองเนาะนะครับ ปุ๋ยสูตรที่มีลูกก็มีสูตรของเขาโดยตรงแต่ว่าไอ้นี่มันเป็นปาล์มเล็กนะครับบำรุงต้นบำรุงรากไปก่อนเนาะนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีลูกประมาณนี้นะครับค่อนข้างจะมีลูกค่อนข้างเยอะนะครับปาล์มเด็กๆเนาะนะครับ แล้วหลังๆมานี่ผมมาปลูก 10 เมตรส่วนใหญ่นะครับ 10 เมตรกว่าๆถึง 11 เมตรนะครับไม่ได้ปลูกที่ 6 เมตรอย่างอัน รุ่นใหญ่ที่ผมตัดได้แล้วนะครับ อยู่ที่กระต๊อบผมนู่นเนาะนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ FC ทุกท่านเนาะมาดูให้ดูว่าถ้าพื้นที่ที่มันรกๆเนี่ยหนูมันจะมาถากโคนต้นปาล์มท่านเล่นเนาะ หลาย ๆ ท่านที่ปลูกแล้วไม่ได้ตัดก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับที่มันเป็นป่าๆหน่อยเนาะของผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะจับมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าหนูตัวนี้ว่าตัวใหญ่ไหมเนาะนะครับ เดี๋ยวก็ต้องจับได้นะครับหนูพุกตัวนี้จริงๆหนูพุกเนี่ยผมไม่ได้ฆ่าหรือว่าไม่ได้กินเนี่ยมานานแล้วนะครับเพราะว่าผมอนุรักษ์เอาไว้นะครับแต่ว่าไอ้หนูตัวนี้สงสัยจะต้องโดนจับนะครับ คืนสองคืนเนี่ยต้องโดนจับได้แน่เนาะมาดูกันนะครับว่าผมจะจับหนูตัวนี้ได้ไหมนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจครับ